สวัสดีครับในคลิปนี้นะครับก็ จะให้ทุกท่านได้ดูหิน สองก้อนนะครับระหว่างหินธรรมชาติกับหินสังเคราะห์ ที่มีขายอยู่ในตลาดบ้านเรานะครับ จะเลือกหินอะไรดีถ้าหากว่าให้ท่านเลือกนะครับ ระหว่างหินตรา ห้าเสือกล่องสีฟ้าทองนะครับตรงนี้จะเป็นห้าเสือกล่องสีฟ้าทอง แล้วก็ ก้อนนี้เป็นหินธรรมชาติ ไทยเรานะครับเป็นหินโป่งเนื้อหยาบนะครับโป่งเนื้อหยาบ ก็หยาบก็จะค่อนๆมาทาง ละเอียดอยู่ ค่อนมาทางกลางๆหยาบกลางๆนะครับก็ไม่ถึงกับหยาบมากมันจะมีหยาบกว่านี้อีกนะครับหินโป่ง ถ้าว่าท่านจะเลือกซื้อท่านจะเลือก หินอะไรดี นะครับ ผมก็จะให้ ท่านได้ดูนะครับจะทดลองให้ท่านได้ดูว่า ระหว่างหินสังเคราะห์กับหิน ธรรมชาติบ้านเรา นะครับ มันต่างกันมากน้อยแค่ไหนควรเลือกอะไร ข้อดีของหินธรรมชาติก็คือ 1เราได้ก้อนใหญ่เวลาเราซื้อมานะครับมันจะมีก้อนใหญ่เวลาเขาตัดขาย มันจะมาก้อนใหญ่ๆแบบนี้นะครับหรือใหญ่กว่านี้ก็มีนะครับแล้วก็จะมีไซส์เล็กกว่านี้ก็มีนะครับราคาก็จะแตกต่างกันไป แต่ว่าในราคาที่ ก้อนใหญ่มันก็จะราคาแพงหน่อยนะครับก้อนที่เล็กลงก็จะราคาถูกหน่อยนะครับ ข้อดีของหินธรรมชาติก็คือก้อนใหญ่นะครับก้อนใหญ่ แล้วก็สามารถรับได้ ความเป็น อรรถรสในการลับมีดสำหรับคนที่ชอบลับมีดนะครับ ถ้ารับกับหินธรรมชาติมันจะได้อารมณ์ดี ได้อารมณ์ที่เป็นธรรมชาติมากกว่าที่จะดีมากกว่านะครับ ส่วนหินสังเคราะห์ นะครับ บางก้อนถ้าเราได้มาก้อนที่กินเหล็กดีมันก็จะกินเหล็กดี แต่บางก้อนนะครับที่เราได้มา ถ้ากินเหล็กไม่ดีมันก็จะออกอาการลื่นนะครับกินเหล็กช้าที่จริงมันก็กินเหล็กเหมือนกันแต่มันจะช้า ก้อนนี้ผมจะมาลับด้วยมีด เดินป่าแบบนี้นะครับเป็นมีดคัตติ้ง ตีจากช่างไทยเราเหมือนกัน เหล็กนี่น่าจะเป็นเหล็ก แหนบหรือเปล่าไม่แน่ใจจำไม่ได้ข้อมูลรีดซื้อมานานนะครับ เดี๋ยวเรามารับดูนะครับระหว่างหินสองก้อนนี้เราน่าจะใช้หินก้อนอะไรดี นะครับเดี๋ยวลองหินธรรมชาติก่อนนะครับอันนี้เป็นหินโป่งนะครับ หินโป่งไทยของเรา หินโป่งเวลาเราได้มานะครับ ส่วนมากเขาก็จะตัดมาให้เป็นหน้าประมาณ3หรือ4นิ้วนะครับ ส่วนมากก็จะเป็น4นิ้วนะครับ ให้เราได้เลือก3นิ้วกว่าๆ4นิ้วนะครับ หน้ามันก็จะกว้างกว้างดีนะครับ กว้างดี เวลาเรารับมันก็จะเหมือนเต็มไม้เต็มมือแบบนี้ครับ เรารับได้เต็มไม้เต็มมือดีสำหรับมีดใหญ่ๆนะครับ มีดเดินป่าหรือมีดถางป่าบ้านเรานะครับ เวลาเรารับก็จะเหมือนกับเต็มไม้เต็มมือดี ครับเวลาเรารับ แต่ว่าหินธรรมชาติถึงแม้ว่ามันจะสามารถตัดหน้าได้กว้าง ผมว่าหน้ากว้างไม่ควรเกิน4นิ้วนะครับ ถ้ากว้างกว่านั้นน่าจะตัดออกอีก ให้มันประมาณสัก3หรือถึง4นิ้วกำลังดีนะครับ กว้างมากก็เวลาที่เรารับนะครับ มันก็จะ แลดูเกะกะไป อันนี้เป็นหินโป่งเนื้อ ค่อนข้างจะ หยาบนะครับ กลางๆไปทางหยาบหยาบหรือค่อนมากลางๆนะครับ มันก็จะรับมีโคนออกมาค่อนข้างดี โคนออกมาค่อนข้างดี เวลารับมีดที่เป็นมีด สำหรับมีดไทยเรานะครับ รับได้ดีทีเดียว มีดเล่มใหญ่ๆนี่ใช้หินธรรมชาตินี่รับมันจะ ได้อารมณ์ที่ เป็น ฟีลลิ่งมากกว่านะครับ ดูคมที่ได้ สามารถมองเห็นไหม คมที่ได้จากหิน โป่งหินธรรมชาติไทย ซึ่งมีดพวกนี้นะครับเรา เวลาที่เรารับเพื่อไปใช้งานเราไม่ได้รับเพื่อให้มัน คมขนาดต้องหวานเจี๊ยบขนาดนั้นนะครับ คือให้มันคมที่สามารถที่จะฟัน สิ่งต่างๆได้ฟันกิ่งมงกิ่งไม้ได้นะก็โอเคแล้ว ก็คือเรารับแล้วมันสามารถที่จะ กรีดกระดาษได้บ้างไม่ได้บ้างก็ ถือว่าใช้ได้แล้วนะครับ แต่ว่าถ้าหากว่ารับเสร็จแล้วกรีดกระดาษได้ก็ถือว่าโอเคเลย ถ้าพูดถึงความละเอียดของหินก้อนนี้นะครับ ก็น่าจะประมาณสัก 500 ถึง 600 กริตนะครับก้อนนี้ 500-600 กริต ถ้าเราซื้อหินโป่งนะครับ หินโป่งนี่ผมว่า เลือก ความละเอียดที่อยู่ในระดับกลางๆกำลังดี เพราะว่าหินโป่งมันจะมีความละเอียดให้เลือกหลายความละเอียดมาก มีทั้งอ่อนอ่อนก็จะหยาบนะครับ แล้วก็กลาง กลาง หินแข็งกลางๆความละเอียดมันก็จะกลางๆนะครับ แล้วก็ไล่ขึ้นไปเรื่อยๆ หินโป่งที่แข็งมากๆความละเอียดมันก็จะละเอียดมากขึ้น แต่ว่า หินโป่งที่แข็งมากๆ มันจะกินเหล็กช้ามาก สำหรับก้อนที่ผมลับอยู่ตอนนี้มันกินเหล็กได้ดีมากนะครับ ฟังจากเสียงลับมันจะ ได้ยินเสียงของการ กินเหล็กของหินนะครับ เสียงของ เหล็กและหินเสียดสีกัน ตอนนี้ผมว่าคมระดับนี้ก็สามารถใช้งานได้แล้ว สำหรับการฟัน กิ่งไม้ฟันอะไรทั้งหลายแหละนะครับ แล้วก็หินก้อนนี้มันก็จะให้ความคมได้ ไม่ได้ละเอียด มากนักนะครับ เพราะว่าเป็นหินค่อนข้างหยาบ หินออกกลางๆหยาบกลางๆ อาจจะใช้ในการเป็น หินสำหรับ ตั้งคมนะครับ ได้ดีเลยหินก้อนนี้ มันเป็นหินที่เนื้อไม่แข็งเพราะฉะนั้นรับไปแป๊บหนึ่งมันก็จะ ระนาบของมันก็จะเริ่มเสียไปแล้ว เราก็ต้องมาปรับระนาบใหม่อีกทีหนึ่ง นี่แหละครับคมที่ได้ จากการลับด้วยหินธรรมชาติหินโป่งเนื้อกลางค่อนมาทางหยาบ เดี๋ยวจะลองกรีดกระดาษดูนะครับว่ามันจะกรีดได้ไหม อาจจะกรีดได้หรืออาจจะกรีดไม่ได้ก็ได้นะครับเพราะว่า หินมัน ยังเป็นหินหยาบอยู่นะครับ ลองดูสิ ลมพัดกระดาษปลิว กรีดยากหน่อย สามารถกรีดได้นะครับกรีดกระดาษได้ ลมมันพัดก็กรีดยากหน่อย นะครับกรีดกระดาษได้ ก็คมระดับนี้ใช้ได้แต่ถ้าหากว่าจะได้คมที่ มีความละเอียดมากกว่านี้นะครับก็ไปต่อด้วยหิน ที่มีความละเอียดมากกว่านี้ อันนี้คือหิน โป่งนะครับ โป่งเนื้อแน่นโป่งเนื้อจะเนื้อกลางๆนะครับของไทยเรา ต่อไปก็ มาดูหินสังเคราะห์นะครับก็อาจจะใช้มีดเล่มเดิม เมื่อกี้เราทดสอบ รับด้วยหินโป่งไปแล้วนะครับมันสามารถกรีดกระดาษได้ ตอนนี้เราก็จะมาลองรับด้วยหินก้อนนี้ดูว่ามันจะยังกรีดกระดาษได้อยู่หรือเปล่าหรือว่ามันจะทำให้คมมัน drop ลงนะครับ ที่จริงสเปคของก้อนนี้นะครับความละเอียดเขาบอกว่าด้านหยาบ120ด้านละเอียด240นะครับความละเอียดของหินตรา ห้าเสือ ก็มาเริ่มด้วยด้านที่ ละเอียดเลยนะครับเริ่มด้านที่ละเอียดเลย อันนี้จะหน้ากว้าง3นิ้วนะครับ หน้ากว้าง3นิ้วถือว่ากำลังดีสำหรับหินลับมีดนะครับไม่ได้ถือว่าเล็กจนเกินไป ลับด้วยหินสังเคราะห์ ตราห้าเสือ มันจะมีโคลนนะครับมีโคลนออกมาอยู่แต่ไม่มาก จะมีโคลนออกมาให้เห็น แต่ก็โคลนไม่เยอะนะครับ แล้วก็ในการลับด้วยหินตัวนี้ ถ้าหากว่าบางคน ถ้าเทียบกับก้อนเมื่อกี้นะครับก้อนเมื่อกี้จะรู้สึกว่ากินเหล็กได้ดีกว่า หินธรรมชาตินะครับหินโป่งก้อนเมื่อกี้กับ เทียบกับห้าเสือก้อนนี้ นะครับ หินโป่งไทยเราจะกินเหล็กได้ดีกว่า เวลาที่เราลับด้วยหินที่ กินเหล็กช้า นะครับ เราก็ต้องออกแรงเยอะหน่อย ถึงจะกินเหล็กช้าแต่ก็ไม่ใช่ว่าไม่กินเลยนะครับ โคนมันจะหลุดออกมาผัดหน้าค่อนข้างช้าก้อนนี้ หินสังเคราะห์ก้อนนี้โคนจะออกได้ น้อยกว่าหินโป่งก้อนเมื่อกี้ แล้วก็ความรู้สึก ในการกินเหล็ก นะครับ ผมรู้สึกว่ามันจะกินเหล็กได้ ช้ากว่านิดนึงนะครับ แล้วก็มันจะมีความรู้สึกว่ามันแข็งกว่า เวลาที่เรารับด้วยมีด รับมีดด้วยหินสังเคราะห์นะครับความรู้สึก ที่มันจะต่างกับหินธรรมชาติก็คือมันจะรู้สึกแข็ง แข็งแข็งนะครับ ถ้าเป็นหิน สังเคราะห์ที่มีขายในบ้านเรานะครับแต่ถ้าเป็นหินสังเคราะห์ญี่ปุ่น มันก็จะแตกต่างกันไปแล้วแต่ชนิดของวัสดุที่นำมาทำหินนะครับ ส่วนหินสังเคราะห์ที่บ้านเรานี่มันจะ ส่วนมากมันก็จะเป็นซิลิคอนคาร์ไบด์ นะครับ หลายๆยี่ห้อก็จะใช้วัสดุเดียวกันก็คือซิลิคอนคาร์ไบด์ จะลอง ทำให้คมมัน เก็บเกสรแล้วก็เราจะลองกรีดกระดาษดู โอเค เดี๋ยวก็ลองกรีดกระดาษเทียบกันดูนะครับหลังจากที่ เราลับด้วยหินธรรมชาติเราสามารถกรีดกระดาษได้แต่ถึงแม้ว่าจะ ไม่ได้ลื่นสักทีเดียวนะครับไม่ได้กรีดกระดาษแบบ นิ่มสักทีเดียว แต่มันก็ยังกรีดได้ เมื่อเรามาลับต่อด้วยหินสังเคราะห์นะครับ คมมันจะดีขึ้นหรือมันจะ drop ลงนะครับเราลองดู กรีดกระดาษได้นะครับกรีดกระดาษได้ แล้วก็ จากที่ดูแล้ว กรีดกระดาษได้ดีกว่าก้อนเมื่อกี้ คมดีขึ้นนะครับคมดีขึ้น คมดีขึ้น เพราะว่าเราเมื่อเทียบกันดูนะครับจากการสัมผัส หน้าหิน นะครับสัมผัสหน้าหิน หินธรรมชาติก้อนนี้มันจะ สัมผัส ใกล้เคียงกับหินด้านหยาบนะครับ ใกล้เคียงหินด้านหยาบ ส่วนด้านละเอียด เวลาเราสัมผัสเราจะรู้ว่าก้อนนี้มันจะละเอียดกว่าหินสังเคราะห์จะละเอียดกว่านะครับ มันละเอียดกว่าหรือว่ามัน เป็นเพราะว่ามันขั้นตอนการผลิตมันทำให้เรามือลูบแล้วมันรู้สึกว่ามันละเอียดกว่า เพราะฉะนั้นหินโป่งก้อนนี้นี่ที่จริงแล้วเราไม่รู้ค่าความละเอียดที่แน่นอนนะครับ ผมบอกไว้ตอนแรกว่าประมาณ5หรือ600กริตแต่จริงๆเนี่ยอาจจะไม่ถึงนะครับ ตามที่รูปดูแล้ว มันจะละเอียดกว่าด้านหยาบอยู่นิดนึง นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราจะ ซื้อ จะเลือกว่าจะเอาหินธรรมชาติ หรือจะเอาหินสังเคราะห์นะครับ ในบางทีนี่หินสังเคราะห์จะกินเหล็กได้ดีกว่าหินธรรมชาติหินธรรมชาติบางก้อนมันจะรับช้ามากนะครับเพราะว่าหินธรรมชาติ จากแต่ละแหล่งแต่ละชนิดมันจะกินเหล็กได้แตกต่างกันเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราจะเลือกหินธรรมชาติมาไว้ลับมีดนะครับเราต้องเลือกดูด้วยว่า มีดที่เราลับนะครับเราจะนำมาลับกับมีดประเภทไหนแล้วก็ ความละเอียดของหินนะครับแต่ละชนิดนั้นมันละเอียดประมาณสักเท่าไหร่นะครับจะได้ใช้งานถูกต้องกับ มีดของเรานะครับเพราะว่าบางทีเราซื้อหินก้อนที่ละเอียดมากๆมา หินธรรมชาติละเอียดมากๆมาอย่างเช่นหินโป่งเนื้อแข็งหรือว่าหินโคลนจากแหล่งต่างๆมันจะละเอียดค่อนข้างมากนะครับถ้าเป็นเนื้อแข็งถ้าเป็นโป่งเนื้อแข็งประมาณ 2-3,000 กริตนะครับ หินโคลนก็เหมือนกันก็จะละเอียดประมาณ 2-3,000 กริตนะครับหรืออาจจะมากกว่านั้น ถ้าเราไม่หาหินหยาบมาตั้งคมก่อนเราจะไปรับกับหินพวกนั้นเนี่ยจะได้ช้ามากนะมันจะกินเหล็กช้าเพราะฉะนั้น หินสังเคราะห์นี่ก็ยังจำเป็นอยู่นะครับทางด้านหยาบแล้วก็ด้านละเอียด นะครับ เราได้หินสังเคราะห์มารับ เป็นตัวตั้งคมก่อนนะครับแล้วเราค่อยหาหิน ก้อนละเอียดนะครับอย่างเช่นหิน ธรรมชาติตัวนี้นะครับมันจะเป็นหินหยาบอยู่แล้วนะครับแล้วก็จะใช้รับเป็นหินตั้งคม แต่มันสามารถที่จะจบได้นะครับถ้าหากว่าเรามารับกับมีดที่เป็นมีดพวก สำหรับเดินป่าหรือถางป่านะครับเพราะมันลับเสร็จแล้วก็สามารถกรีดกระดาษได้แต่อาจจะไม่ลื่นเนียบสักทีเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราได้หินแบบนี้มาเราควรจะหาหินที่ละเอียดกว่านั้นขึ้นมานะครับอย่างเช่น นะครับ หินโคลนนะครับมาต่อ หินโคลนมาต่อแล้วก็ หรือจะเป็นหิน อันนี้จะเป็นโคลนเมืองเลยนะครับ หรือจะเป็นหินโคลน แถวภาคใต้นะครับก็จะเป็นก้อนนี้อันนี้หินโคลน เขาวังนะครับ เขาวังหินโคลนนครศรีธรรมราชไม่ใช่โคลนเขาวังนะครับลืมไปตอนนี้โคลนนครศรีธรรมราช เป็นหินโคลนนครศรีธรรมราช ก้อนนี้ก็ เป็นหินโคลนที่เป็นคล้ายๆกับทรายปนโคลนเป็นหินเนื้อทรายปนโคลน ความละเอียดก็ประมาณ 2-3 พันกริตนะครับ2 หรือ 3 พันกริต ก้อนนี้ก็ลับมีดได้ดี รับมีดได้ดีแล้วก็ มีโคลนออกมา เนื้อหินไม่แข็ง ลับแล้วเนื้อหินไม่แข็งแล้วก็ขัดหน้าคมมีดได้ ค่อนข้างดีนะครับ ทำให้คมมีดออกมาสวยได้ระดับหนึ่ง นะครับที่ ถ้าเรารับด้วยหินโคลนนะครับ หาหินโคลนมารับเพิ่มเป็นหินจบนะครับไม่ว่าเราจะรับ เริ่มต้นด้วยหินสังเคราะห์หรือเริ่มต้นด้วยหินโป่งเนื้อหยาบนะครับ ถ้าเรามีหินโคลนมารับเป็นหินจบ มันก็จะได้คมที่สวยงามขึ้นนะครับ คมที่สวยงามขึ้น แล้วก็ คมมีดมันก็จะ มีความหวานมากยิ่งขึ้นนะครับ นี่อันนี้เรารับเสร็จด้วยหินโคลน ช่องเขานครศรีธรรมราชนะครับโคลนก้อนนี้ น่าจะผมเดาว่าน่าจะไม่เกิน 2,000 กริตนะครับ หินโคลนก้อนนี้ เดี๋ยวเราลองกรีดกระดาษดูอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากที่จบด้วยหินโคลน นี่ครับ ก็จะทำให้คมมีดของเรามัน ละเอียดมากขึ้น นะครับ ตอนนี้มันลมพัดกระดาษ ทำให้กระดาษมันพับงอนะครับการกรีดก็จะลำบากนิดนึง หินโคลนเนี่ยจะเป็นหินที่ใช้ในการจบ คมมีด นี่ครับก้อนนี้เป็นหินโคลนนครศรีธรรมราช สีสวยนะครับแล้วก็รับง่ายหินไม่แข็ง ก้อนนี้ผมได้มาแล้ว มันเหมือนมี รอยนะครับเหมือนร้าวแต่ไม่ร้าวนะครับ ผมก็เลยกลัวมันร้าวผมก็เลยมาติดแผ่นอะคริลิกใส่เข้าไปข้างล่าง นะครับ เพื่อเป็นตัวยึดเกาะทั้งก้อนเลย นะครับไม่ให้มันแยกออกจากกันนะครับมันก็จะยึดกัน ครับสำหรับในการทดสอบการลับมีดนะครับด้วย หินระหว่างหินโป่ง เนื้อแน่นเนื้อกลางๆอ่อนๆนะครับ หินหยาบนะครับเป็นหินหยาบ กับหินธรรมชาตินะครับ มันก็จะให้ความรู้สึกที่แตกต่างกันแต่จบแล้ว จบทั้งสองก้อนแล้วก็สามารถกรีดกระดาษได้ แล้วผมก็มาเสริมด้วยหินโคลนก้อนหนึ่งนะครับ ที่จริงหินโคลนนี่มันจะมีอยู่หลายแหล่งนะครับหินโคลนตราหินโคลนจากทางภาคใต้ของเรานะครับจังหวัดเมืองตรังนะครับ หินโคลนเมืองตรังนครศรีหินโคลนภูเก็ตหินโคลนยะลานะครับจะมีอยู่หลายแหล่ง แล้วก็ทางภาคเหนือของเราก็ยังมีหินโคลนอีกชนิดหนึ่งนะครับวันนี้ผมไม่ได้เอามา ก็ สรุปนะครับก็ ใช้ได้นะครับ แต่ความรู้สึกในการรับของแต่ละก้อนมันจะแตกต่างกันอันนี้ก็อยู่ที่ว่า ท่าน จะเลือกใช้แบบไหนนะครับก็ได้ทั้ง2แบบนะครับทั้งเป็นหินสังเคราะห์แล้วก็หิน ธรรมชาตินะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ